ธนาคารธกสปล่อยสินเชื่อใหม่ให้กับเกษตรกรล่าสุดรายละไม่เกิน หนึ่งแสนบาท สามารถติดต่อได้ที่ธกสในพื้นที่ของท่าน โดยทางธกสได้เปิดตัวสินเชื่อเงินด่วน A Cash Go เสริมสภาพคล่องในการลงทุนหรือเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินในครัวเรือนให้กับลูกค้าธกส ช่วยลดปัญหาและป้องกันการก่อหนี้นอกระบบที่เป็นภาระหนัก เงื่อนไขการกู้เงินสินเชื่อนี้ต้องเป็นลูกค้าธกส ที่มีประวัติการชำระหนี้ดี โดยมีวงเงินรายละไม่เกิน หนึ่งแสนบาท อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปี ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เอ็ม อาร์ อาร์ เท่ากับร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ต่อปี กำหนดการชำระคืนภายใน สิบสอง เดือน นับจากวันที่ทำสัญญา โดยลูกค้าสามารถใช้หลักประกันที่จดทะเบียนจำนองได้ไม่เกินร้อยละ เก้าสิบห้า ลูกค้าที่สนใจสินเชื่อนี้นะครับ ก็คือสินเชื่อเงินด่วน A Cash Go สามารถติดต่อได้ที่ธกสในพื้นที่ของท่าน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเบื้องต้นก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ครับ